สวัสดีค่ะพี่น้องขา สวัสดีค่ะ วันนี้ ลุกขึ้นมาทำลูกชิ้นปลาแต่เช้า นะคะ ปั่นลูกชิ้นปลาเป็นแบบติดน้ำแข็งเนาะออกมาล้างยังเป็นน้ำแข็งอยู่เอาออกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะสูตรลูกชิ้นปลายายจ๋าก็ง่ายๆเนาะ ก็ แป้งมันสองช้อน แป้งข้าวโพดสองช้อนนะคะ อ่า ผงฟู ร้อยกรัมเนาะเพราะว่าถุงนึงมันจะมีอยู่ ผงฟูแป้งฟู จาก ครึ่งซองเนาะ ใส่ทำได้สองครั้งแล้วต่อกิโลอ่ารสดีหนึ่งช้อนกระเทียมพริกไทยนะคะ เวลาปั่น เวลาปั่นปลายายจ๋าจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วก็ผสมน้ำเย็นตามลงไป วันนี้จะพยายามปั้นลูกเล็กๆนะคะ ใส่น้ำยาขนมจีน นี่ มาดูกันว่าลูกชิ้นปลายายจ๋าวันนี้จะเด้งไหม ตื่นมาหน้าไม่ได้ล้างลุยแต่เช้าเลยนะคะ สังเกตได้ว่าวันนี้ปั่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นน้ำแข็งด้วยเนาะแล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยรู้สึกจะเหลวนิดนึงแล้วก็ถึงจะมาลุ้นกันว่าจะเหนียวไหมแต่ลูกชิ้นปลาไม่ค่อยเสียนะคะ ไม่เคยเสีย อืม จะพยายาม ที่ช้านี่ไม่ใช่อะไรนะจะพยายามให้มันเล็ก สวยๆซะหน่อย ใหญ่ๆก็จะเสร็จเร็วดีนะฮะ ลูกชิ้นปลามาลุ้นกันนะคะพี่น้องคะ อืมวันนี้ลูกจะไม่ค่อยกลมเพราะยายจ๋าพยายามจะปั้นให้เล็กๆเนาะ อ่า กลมแน่นๆมันต้องลูกใหญ่ๆเต็มมือนะคะ <laughs> นี่ ลองทำดูนะคะพี่น้องขาเดี๋ยวจะ เขียนสูตรไว้ให้อีกทีเนาะ อืม ต้องรอก่อนยังนุ่มอยู่นะคะ นี่ ลูกชิ้นปลาเด้งๆขาวจุนพูน เช้านี้จ้า จะใส่น้ำยาขนมจีนนะน้ำยาป่าเนาะ รอพี่สาวเรานะคะตื่นทำแต่เช้าหน้าไม่ล้างเลยวันนี้ อืม เตรียมพร้อมจ้าขาวจูนพูน